สวัสดีค่ะ พบกับคันนิ้งกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Naphat Property ค่ะ วันนี้นะคะคันนิ้งพาทุกคนนะคะมาชมกับบ้านหลังนี้เลยค่ะ อยู่ทำเลพฤกษา สิบสอง นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทำเลหลังนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนอยู่ซอย ยี่สิบสี่ทับหนึ่งนะคะหรือจะเรียกง่ายๆก็ได้ว่าเป็นถนนเมนโครงการเลยแล้วกัน เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคือถ้าขับจากถนนเมนหลักมาเลยอะค่ะ มองเห็นเด่นชัดแน่นอนทำเลดีมากๆเลยค่ะ อยู่หลังโรงเรียนศิวลีเลยนะคะ จากบ้านถึงโรงเรียนศิวลีเนี่ยเดินทางเพียงแค่ สิบเก้า เท่านั้น ข้างในจะเป็นยังไงกันนะ เดี๋ยวคราวนี้จะพาทุกคนไปชมเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาเลย สำหรับหลังนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าจอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคันเลยค่ะสำหรับรถคันใหญ่รถกระบะนะคะ หรือมีหลังคาเนี่ยก็สามารถจอดได้สบายเลยค่ะ ข้างในฝั่งนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านนอกบ้านนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ชอบบ้านโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วไม่มีหลังคาเนี่ยอยากได้ feel แบบบรรยากาศวิวธรรมชาติแบบนี้นะคะคันนี้แนะนำหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นโปร่งๆโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถต่อเติมเพิ่มในอนาคตได้ หรือถ้าใครมี plan ที่จะค้าขายนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะสมมากๆ สามารถทุบรั้วต่อเติมเพิ่มและทำเป็นร้านได้เลยค่ะ ข้างในจะเป็นไงกันเดี๋ยวตามมาเลย มาที่โซนนี้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นบริเวณ living area ของบ้านนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งชิลกับครอบครัวนะคะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างลงตัวเลย จะเป็นโซฟานะคะ หรือเป็น sideboard เนี่ย มุมนี้เป็นมุมสันทนาการที่ไว้นั่งดูทีวีกับครอบครัวได้เลยค่ะ หรือจะเป็นมุมทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งมุมนี้นะทุกคนก็พอดีคนเลยนะ นั่งได้สี่คนสบายๆนะคะสำหรับครอบครัวไปรับประทานอาหาร คือบ้านหลังนี้บอกเลยว่าสามารถจัดฟังก์ชันต่างๆได้อย่างลงตัว แล้วก็จัดฟังก์ชันเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างง่ายเลยค่ะเพียงตกแต่งเพียงตกแต่งแค่นี้นะคะ ก็ได้มุมสวยๆภายในบ้านหลายมุมเลยค่ะ ดูโซนห้องครัวกันเลยค่ะทุกคน มุมนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ก็ได้ครัวกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ตามสไตล์แบบของ Naphat Property เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือทางโครงการเราเนี่ยมีฮูดดูดควันให้ด้วย ตัวนี้ก็จะช่วยระบายอากาศได้ดีเลย ได้มีการตกแต่งเป็นไฟซ่อนแบบนี้ให้เลยนะคะ ให้ความรู้สึกว่าครัวเราเนี่ยหรูเหมือนทำอยู่ในภัตตาคาร มาที่มุมนี้ดีกว่า มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมหน้าต่างค่ะทุกคน เราสามารถเปิดประตูนะคะ จากตรงห้องครัวเนี่ยออกไปโซนด้านนอกบ้านแบบนี้ได้เลยนะคะก็ถ้าอนาคตพื้นที่ตรงนี้ต่อเติมเป็นพื้นที่ร้านขายของหรือทำค้าขายนะคะ ก็สามารถเป็นห้องที่สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้เลยค่ะ มาที่มุมนี้ค่ะทุกคน มุมยอดฮิตนะคะ มุมนี้เขาเรียกว่าเป็นมุมสกายไลท์ค่ะ จุดที่เราจะวางตรงนี้นะคะ จะเป็นปั๊มน้ำแทงน้ำซึ่งตรงนี้ทางโครงการนะคะเนี่ยเรา service ฟรีให้เลยนะคะ ติดตั้งให้เลยกับบ้านทุกๆหลังเลย และมุมนี้เป็นมุมสกายไลท์ค่ะ ข้อดีของสกายไลท์เนี่ยคือทำให้บ้านเราเนี่ยดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ และสามารถตากผ้านะคะหรือ ทำพื้นที่อเนกประสงค์ต่างๆ ภายในบ้านได้เลยค่ะ โดยที่เราเนี่ยมีหลังคานะคะ เราไม่ร้อนด้วย เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองค่ะสำหรับชั้นสองเนี่ยเป็นฟังก์ชันสามห้องนอนนะคะสำหรับห้องนอนเนี่ยหลังนี้บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยแม้กระทั่งห้อง single bedroom เดี๋ยวขอที่พาทุกคนไปดูห้อง master ก่อนละกันนะคะสำหรับ master bedroom นะทุกคนก็จะได้ห้องโปร่งๆโล่งกว้างๆแบบนี้เลยนะคะเราเนี่ยติดหน้าต่างในรอบทิศทางเลยค่ะเดี๋ยวหน้าต่างนี้นะคะเปิดออกไปเนี่ยก็สามารถรับลมได้เลยค่ะก็จะเห็นบรรยากาศข้างบ้านหน้าบ้านของเราเลยนะคะหรือจะเป็นฝั่งนี้ค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะติดเป็นระแนงน่ารักน่ารักให้นะคะเป็นสไตล์บ้านเนี่ยให้ feel minimal มากยิ่งขึ้นซึ่งการที่หน้าต่างเป็นทรงแบบนี้นะคะเป็นหน้าต่างที่รับลมค่ะจึงสามารถให้ลมเนี่ย flow เข้ามาในบ้านแล้วก็ห้องนอนของเราจะได้เย็นมากยิ่งขึ้น และนี่นะคะคือ single bedroom ของเราค่ะ single bedroom ห้องนี้นะทุกคนก็จะอยู่หันหน้าไปทางหน้าบ้านเรานะคะ ได้หน้าต่างกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันก็สูดอากาศได้เลยหรือถ้าใครเนี่ยอยากใช้ลมธรรมชาตินะคะเราก็ติดมุ้งลวดเหล็กดัดแบบนี้ไว้ให้แล้วกันฝุ่นกันแมลงนะคะก็จะได้ลมเย็นๆแบบนี้เข้าบ้านเลยค่ะ หรือจะเป็นห้องนอนเล็กห้องนี้นะคะทุกคนก็ได้หน้าต่างรอบทิศทางเหมือนกันเพราะว่าบอกไว้ว่าอย่างบ้านพฤกษาเนี่ยส่วนใหญ่ห้องนอนเล็กนะคะก็จะมีหน้าต่างเพียงแค่ฝั่งเดียวแต่ว่าสำหรับหลังนี้เนี่ยเราทำหน้าต่างเป็นสองช่องทางให้เลยนะคะแน่นอนว่าไม่ว่าจะอยู่ห้องไหนเนี่ยก็จะได้ห้องโปร่งโล่งสบายทุกห้องเลยค่ะ นี่คือ signature ของบ้านหลังนี้นะคะทุกคนใครจะเชื่อว่าเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำที่ทุกคนได้เนี่ยเป็นห้องน้ำแบบห้าดาวเลยค่ะทุกคนแค่มุมนี้นะคะก็กินขาดแล้วเป็นมุมที่เอาไว้วางแชมพูอุปกรณ์อาบน้ำของเรานะคะเราติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้เลยให้ความรู้สึกคือเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมห้าดาวนะทุกคนว่าไหมแล้วก็ตรงนี้นะคะมี rain shower ให้ด้วยนะคะก็อาบน้ำให้ฉ่ำเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบ้านหลังนี้ถูกใจไหมสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยคณิงแนะนำเลยนะคะถ้าใครที่กำลังอยากได้บ้านแปลงมุมมีพื้นที่ปลอดโปร่งโล่งสบายหลังนี้ถือว่าเป็น choice ที่ดีที่สุดสำหรับคุณเลยค่ะเพราะพื้นที่หลังนี้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด ตารางวาและฟังก์ชันบ้านอยู่ที่สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวเลยค่ะที่สำคัญเลยคือบ้านหลังนี้นอกเหนือจากการที่เราซื้อไว้อยู่อาศัยนะคะหลังนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการค้าขายเลยค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้ทำเลนะอยู่ติดกับโรงเรียนศรีวลีเลยนะคะซึ่งสามารถเดินเพียงแค่สิบเก้าเนี่ยก็ถึงโรงเรียนได้เลยค่ะและที่สำคัญเลยคือโครงการพฤกษา สิบสอง นี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะหรือจะเป็นตลาดภายในโครงการแล้วก็ทำเลนี้นะคะเป็นทำเลทองย่านรังสิตคลองสามเลยค่ะถ้าใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะก็สามารถติดต่อคณิงเนี่ยที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือทักเข้ามาสอบถามทางเพจได้เลยค่ะยินดีให้บริการนะชมโครงการทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะทุกอาชีพอาชีพไหนๆเนี่ยก็สามารถยื่นกู้ได้ใดๆคือทักมาปรึกษากันก่อนได้เลยค่ะยินดีให้คำแนะนำนะคะแล้วเจอกันที่โครงการ Naphat Property ค่ะทุกคนบ๊ายบาย